ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่น่าจะพอได้
โอ้แล้ว3 นาทีเลยครับ
เวลา 2 ทุ่ม 5 นาทีครับผมแบตก็เหลือ 4%
ส่วนในวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับขอที่ไม่ได้ ค่ะ นี่เป็น EP
ก็
4
คอยดูเรื่อยๆนะเหลือ 4% อีกสาม สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ deathmatch เริ่มนะครับ ผมจะหนีก่อน หรือว่าเหลืออยู่สองคนเนี่ย โอเค ผมจะปล่อยให้เขาสองคน
เยอะ
บนก่อน
เยอะ
เย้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 สุดยอดมากครับวาตายเขายอมแพ้เพื่อผมนะฮะแหมเป็นลูกผู้ชายตัวจริงนะฮะ แต่ผมจะไม่ยอมแพ้ เย้ผมชนะแล้ว
ผมตกเรา
แม่เนี่ย not casting won the game ไม่ VIP ครับ
เป็น VIP ป่ะ VIP เว้ยชนะเป็น VIP เว้ยดูดิ ดูของดิ
VIP เหรอฮะไม่ VIP ครับผม ผมชนะ Hunger Games ครับผม
แล้วคุณลองดูของว่ามีอะไรบ้างในตัว
ดาบครับผม
เออเจ๋งเจ๋ง
สุดยอดครับ ผมได้ดาบมานะฮะ ก็ชนะไปใสๆเลยนะแหมได้ดาบกลับมาหนึ่งเล่มนี่ก็ดีใจนะตีคนได้ไหมเนี่ยแหมตีไม่ได้อีกแหมโชว์คนเล่นแล้วกันแหมดีใจ เออใช่ ถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าถ้าดาบแล้วเข้าห้องเกมใหม่ มันจะมีดาบอยู่ในตัวหรือเปล่าไม่แน่ใจ เดี๋ยวลองเข้าดู เดี๋ยวลองไปเข้าดูนะฮะ ถ้าเกิดว่ามีดาบอยู่ก็จะเล่นต่อเลยแล้วกัน แต่ถ้าไม่มีก็ไม่เล่น โอเคสำหรับคลิปนี้จบเลยไหม ยังไม่จบดีกว่า รอสักแป๊บนึง
โอเคคลิป
โอ้ยโอ้ยกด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 อ่ะ ไม่มีก็ด้านใหม่ ออกแล้วกันสำหรับคลิปนี้ขอจบพื้นที่แล้วกันนะฮะ ก็ไม่มีอะไรมาก อย่าลืมกด subscribe like และ share นะฮะ ก็ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะ subscribe คือติดตาม แต่ว่าบางครั้งขึ้นติดตาม อย่างของผมจะขึ้นติดตามนะ บางครั้งก็จะกด subscribe ก็บ๊ายบาย.